ดีลสะเทือนวงการ PUBG เดเทดประกาศอำลา Nourinz เป็นข่าวช็อกสะเทือนวงการ PUBG ในระดับโลกเลย เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ยินดีต้อนรับนะครับน้องบอล Nourinz เอนะครับ
อ่า
ดูจากตอนนี้คือสดๆร้อนๆคือยังไม่ได้เข้าแคมป์เลยนะนี่มาจากบ้านตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเข้าแคมป์เร็วๆนี้เข้าแคมป์เร็วๆนี้แน่นอนบอกเลยเตรียมตัวพบกันได้โอเคครับบอลจะมีคำถามนิดนึงละกันให้กับทำความรู้จักกันมากขึ้นคำถามแรกเลยดีกว่าหลังจากที่เปิดตัว eArena มาเนี่ยการต้อนรับเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ อ่า ครับ ครับ
ผมรู้สึกผมตื่นเต้นมากกว่าครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นที่มีแฟนคลับคอย support ให้เรื่อยๆเลยครับเพราะผมไม่ได้ย้ายทีมมานานมาก
ก่อนหน้าเดทเทดอยู่ทีมไหนมาก่อนหรือเปล่า
Concentrate ครับ
Concentrate จริงๆคือตอนนั้น
อืม
ใช่
แข่ง PTS ป่ะหรือว่าเป็นยังเป็น PTO หรืออะไรอยู่
ตอนนั้นยังไม่มี PTO เลยครับเป็นแค่คัดเข้าแชมเปี้ยนชิพมากกว่าครับแค่ได้เล่นรายการแยกแล้วได้ไปเล่นออฟไลน์
โอเคแสดงว่าง่ายๆคือ
แล้วเดเทก็ดึงตัวเลย
turn pro ทีมแรกก็เดทเทดเลยถูกไหมทีนี้เรียกได้ว่าเป็นการย้ายทีมครั้งแรกในฐานะ pro player เลย
ใช่ครับ
ระหว่างที่อยู่เดทเทดเนี่ยเคยมีทีมอื่นติดต่อมาแบบอยากได้ตัวบอลแบบอะไรอย่างนี้ก่อนหน้านี้บ้างไหม
ช่วงล่าสุดก็มีอยู่ครับแต่ว่าท่านแต่ก่อนก็มีประมาณ2-3ทีมครับแต่ว่าผมเลือกไม่ไปเพราะผมตอนนั้นผมยังอยากเล่นกับพี่ปู่อยู่พี่ปู่ก็คือพี่ปู่ชิวครับ
ก็คือ ไอปู่ชิวอ๋อจริงแสดงว่าการที่เหมือนกับว่าพอปู่ชิวแบบวางมือไปอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งเหตุผลเหมือนว่าเฮ้ยเราอยากลองจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน
ครับ
line up ไปเล่นกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
แค่ส่วนหนึ่งครับถึงพี่ปู่ไปจริงๆผมก็ run กับ line up ใหม่เลยครับเพราะว่ามั่นใจอยู่แล้ว
อืมใช่เพราะยิงต้องบอกว่าช่วงที่เสียปู่ชิวไปจริงๆยังไงเดทเทดก็อย่างที่หนึ่งอยู่ดีนะ
อืมอืม
<laughs> หมายถึงว่า
ก็ยังจะ top อยู่ดี
ไม่ได้อ่อนแออะไรลงไป
เอาจริงไม่ค่อยมีทีมติดต่อผมมาเยอะนะพี่โดยอาจจะต้องฉีกหนักนะครับก็เลยไม่ค่อยมีทีมไหนกล้ามาฉีก
โอ้โหก็ต้องกระซิบว่าหนักจริง
ก็หนักก็หนัก
<laughs> หนักจริงหนักจริงแต่ต้องบอกว่าเราเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยอ่ะทีมไทยอ่ะมันแบบเฉียวไปเฉียวมาเดี๋ยว2-3ไปแข่ง
<laughs> อืม
PGC ทุกปีทุกปีแต่ว่าแบบมันไม่ถึงแชมป์สักทีวันปีนี้จริงๆเราก็บอกว่าเราเชื่อว่าแบบบอลเข้ามาเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์เนี่ย
ครับ ครับ
มันน่าจะทำให้เราไปได้ไกลกว่าเดิมเราน่าจะได้แชมป์แรกให้ไทยได้สำเร็จ
สนุกแน่สนุกแน่รอบนี้
แล้วทำไมถึงเลือก eArena หมายถึงว่า eArena ติดต่อไปแล้วถึงแบบสนใจอะไรเงี้ย
ด้วยความที่ผมเคยเล่นกับคนในทีมมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่า feeling ค่อนข้างดีครับแล้วก็ EA มักจะจบใน Global ค่อนข้างดีนะครับผมรู้สึกว่าการมาครั้งนี้ก็น่าจะช่วยเปลี่ยนแปลงได้เยอะอยู่ครับ
ใครเป็นคนไปชวนเข้ามาที่ EA
จะมีพี่ตาลครับที่เป็นโค้ชแล้วก็ปื้มเจคอบครับมาชวน
ชวนมานี่คือยังไงเนี่ย
เออจริงก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะพี่ก็แค่เขาถามว่าสนใจเข้ามาเล่นด้วยไหมแบบว่าเข้ามาอยู่ในทีมไหมมากกว่าครับ
ใช่ถ้าจริงเพราะขั้นตอนมีแค่นั้นแหละพอหลังจากนั้นก็คือ
ถามว่ามาไหม
พี่พีทครับติดต่อสังกัดให้หน่อยให้สังกัดไปถามให้หน่อย <laughs> เพราะว่าในที่สุดแล้วมันก็ต้องกลับมาที่สังกัดอยู่ดี
ตานเขาไปชวนเต้นเปล่า ชวนเต้น TikTok วะ
ไม่เต้น
<laughs> พอได้ลองเล่นกับ EA จริงๆแล้วกลับมาเจอกันแบบเต็ม full team ของ EA จุดแข็งที่คิดว่าแบบเด่นที่สุดของ EA คืออะไรอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นแผนการเล่นมากกว่าครับเพราะว่าตอนเล่นกับ EA รู้สึกว่ามีความยืดหยุ่นมากครับไม่ว่าจะแบบว่าเข้าไปในวงหรือว่าจะเลือก fight ก็คือสามารถยืดหยุ่นได้ตลอดเลยแล้วก็team fight ค่อนข้างแข็งครับ
เรียกว่าเป็นทีมที่แบบมีสไตล์การเล่นหลากหลายแล้วกันเล่นได้ทั้งกลางวงขอบวงอะไรอย่างนี้แล้วก็ fight แข็ง
ใช่ครับ
คิดว่าจุดที่เราแบบเข้ามาแล้วจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้มากที่สุด
ครับผมน่าจะคิดว่า team fight มากกว่าครับ
เรียกว่า fight ก็ถ้า fight ดีก็ดีเลยอะแต่ fight เสียก็เสียแหละใช่ไหม
ก็อย่างในตอนซ้อมก็เลยแบบโอ้โห
ใช่
ยิงยับเลย
14 คิวบ้างอะไรโอ้โห
<laughs> ยิงยับเลย อ่ะถ้าเอาในทีมตอนเนี้ยสนิทกับใครมากที่สุด
ผมรู้สึกว่ายังไม่ได้สนิทแบบว่าถึงขั้นสนิทขนาดนั้นครับเพราะว่าผมน่าจะเพิ่งมาด้วยรู้สึกว่าอาจจะต้องละลายพฤติกรรมกันหน่อย
อ่าได้ละลายพฤติกรรมนะเดี๋ยวโกตานกิจได้ยินแล้วนะจัดกิจกรรมสักหนึ่งคลิปนะ
ใช่ที่แคมป์เรามีมวยทะเล ก็จะได้ละลายพฤติกรรม จัดกันสักหนึ่งยกปัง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 ไป
เป้าหมาย EA มา EA ปีนี้เลยเป้าหมายของเราคืออะไรครับผม
ผมอยากให้ EA ไปเล่นในรายการ PGC ครับพี่ PUBG Global Champion ครับอยากชูถ้วยในรายการ Global สักรายการหนึ่งครับ
โอเค
เพราะผมก็ยังไม่เคยได้เลย
จริงๆก็บอกว่านั่นคือเป้าหมายของเราเลยก็คือการที่เราแบบได้ชูถ้วยนานาชาติสักถ้วยหนึ่งแบบในที่สุดอะแชมป์แรก
ครับ อืม
ยังไงแชมป์แรกมันมีความหมายเสมอเนาะว่าแบบนี่คือแชมป์แรกของประเทศไทยพอเราแบบย้ายมาอย่างเงี้ยคิดว่ากดดันจุดไหนมากที่สุดกับการย้ายทีมครั้งแรกในฐานะ pro player เลยตรงไหนที่เรากังวลมากที่สุด
น่าจะเป็นแฟนคลับให้ความหวังเยอะครับแล้วถ้าเกิดผลงานมันไม่ดีจริงๆแล้วอาจจะรู้สึกไม่ดีนิดหนึ่งครับ
อื
อ่า
มมันเนี่ย
เออเข้าใจเนาะเพราะว่าจริงๆมันก็เอาพูดง่ายเราเล่นใหญ่
การแบกรับความคาดหวังนะที่เราบอกว่าเฮ้ย ดีมทีมเราจะไปแชมป์กันอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าแฟนๆ EA น่าอันนี้บอกบอลไว้ก่อนเลยในฐานะมันบอกเฮ้ยน้องใหม่เข้ามานะแฟนๆ EA เราน่ารักมากจริงๆเราจะคอยช่วย support พวกคุณนะดังนั้นไม่ว่าผลจะเป็นยังไงชาวกระตุยจะให้กำลังใจแต่ถ้าแพ้นะบอล
ได้ไม่เต็มที่ ใจเย็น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 
<laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
แซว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 
เขาบอกว่าจริงหรือไม่ ที่ตอนที่คุณเข้ามาแข่งแรกๆเนี่ยคุณโดนกล่าวหาว่ายิงแม่นจนเหมือนใช้โปรแกรมโกง
ใช่พี่โดนคนสงสัยว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นครับเพราะว่าช่วงนั้นผมไม่ค่อย stream เพราะว่าด้วยอุปกรณ์คอมมันไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไร
อ๋อเพราะว่ามันไม่ได้ stream ไปด้วยเล่นไปด้วยไง
โดนแบนเออใช่
แต่โหแสดงว่านี่ยิงโหดมาตั้งแต่เข้าวงการเลยโหดระดับโดนแบบโดนหาว่าใช้โปรแกรมโกง
ในประเทศไทย
ผมเล่น snipe ด้วยอะพี่มันเลยเวอร์อะ
ใคร ยิงโหดที่สุดในประเทศครับบอลครับ
โอ้โฮถ้ามาคำถามนี้ก็ น่าลงไปผมอ่ะพี่
นี่ต้องแบบนี้แหละเราชงมาแบบนี้เราถามเรื่องชิวๆให้รู้จักบอลกันมากขึ้นดีกว่า
นี่ เอออ่ะเมนูโปรดของบอลคืออะไร กะเพรา ไม่ใช่นะไม่ใช่บีฟ
ใช่พี่กะเพรา <laughs> กะเพราอะกินบ่อยแต่ถ้าอยู่บ้านอะจะกินกะเพราบ่อยครับจะกินเป็นกะเพราคลุกอะพี่ที่ไม่ใช่ว่ากะเพราเป็น
อ๋อกะเพราคุก
อ๋
กับแล้วแยกอะ
กะเพราคุก
อ
คลุกเลยใช่ครับ
พี่ Nourinz อายุเท่ากับใครใน EA ครับ
น่าจะเท่ากับปื้มครับปีนี้23
เออเท่าปื้ม
เออ
มีคนถามว่านี่เห็นอันนี้
<laughs>
นี่คือ ยาดมลายของนักกีฬา ROV มีคนถามว่าอยากได้ฝายาดมเป็นลายตัวเองบ้างด้วยมั้งไหมครับ
ถ้าได้ก็ดีครับ
นี่นะ
<laughs>
ทีม PUBG เรายังไม่มีฝานี่นะ
ได้ได้ ได้ครับเดี๋ยวคุยกันคุณมิ้วเดี๋ยวได้เลย เดี๋ยวบอกเลยว่ามานะครับเป็นคอลเลกชันใหม่คอลเลกชันของซีซั่นนี้เดี๋ยวมีทั้ง ROV และ PUBG
เออ
นะ ใครที่ F กันไปเยอะแล้วก็ F กันต่อ
เอ็มกันต่อ
ขอบคุณทุกคนที่ซื้อยาดมมากนะครับผมด้วยอันโอสถนะครับ
ทีมในฝันของ Nourinz มีใครบ้าง
น่าจะเป็นทีมชาติครับของปีล่าสุด
ทีมชาติปีล่าสุดนะที่
เพราะเป็นใกล้ใกล้แล้วนะอีกนิดเดียวนะ
ฟุกกี้ ใกล้ละเหลือฟุกกี้แต่ไม่แต่ต้องบอกว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะกับการสร้างทีมครั้งนี้
อืม
มันแย่งทีมชาติกันเองละเพราะว่าทีมหนึ่งมีทีมชาติได้2 คน
เออใช่อะไรอย่างนี้ทำไงอ่ะ ไปทีมชาติแบบครบเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรในที่สุดแล้วเราขอให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดก่อนยังไงใครได้ไปเรายินดีเสมอเนาะ
ครับ
<laughs> เราขอถามแบบถามไวตอบไวเคยเล่นไหมแบบ10คำถามถามไวตอบไวเดี๋ยวมี2ช้อยให้เลือกแล้วตอบไวๆเลย
ห้ามคิดถามปุ๊บตอบปั๊บคำถามแรกครับหมาหรือแมว
ได้ครับ หมาครับ
ชาหรือกาแฟ
กาแฟครับ
ทะเลหรือภูเขา
ทะเล
อยู่บ้านหรือนอกบ้าน
อยู่บ้านครับ
ติดแฟนหรือติดเพื่อน
ติดเพื่อนครับ
ปืนเคาะหรือปืนกล
ปืนกลครับ
กะเพราหรือทอดกระเทียม
กะเพราครับ
Erangel หรือ Miramar
Erangel ครับ
จี๊ปหรือ buggy
จี๊ปครับ
คูณสามหรือคูณหก
คูณสามครับ
เป็นสาย attacker
อ่า
ระยะใกล้ไหมเน้นบวกเน้นบวก
นี
โอเคไปซิมถามสั้นๆง่ายๆให้ได้รู้จัก
่
Nourinz มากขึ้น
ครับ
น่าจะประมาณนี้นะครับก็จะบอกวันนี้จริงๆก็คือพูดคุยกันครั้งแรกเนาะก็แบบ
ครับ
ทำความรู้จักการเบื้องต้นยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้แน่นอนคงได้รู้จักกับทาง Nourinz มากขึ้นทั้งในการแข่งขันทั้งในคอนเทนต์อื่นๆที่เราจะได้เจอกันนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
สุดท้ายบอลฝากช่องทางติดตามตัวเองนิดนึงให้แฟนๆไปติดตามหน่อยครับผม
ครับ
จะมี stream ไลฟ์สดทุกวันเลยครับที่ว่างก็จะเป็น Twitch TV ครับ ชื่อ Nourinz แล้วก็ Z 3ตัวครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ก็จะเป็น Nourinz underscore แล้วก็ไลฟ์ครับ
ไปติดตามน้องบอลได้นะครับทุกช่องทางบอก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เลยว่าบอล stream บ่อยมากแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแอบโดนกดดันจากทางฝั่งปานกับกิจมา
ว่า
ว่าแบบพี่เปิดตัวบอลวันไหนรีบเปิดตัวบอลได้ไหมบอลมันอยาก stream เล่นกับทีมมัน
<laughs>
stream ไม่ได้มันต้องมานั่งปิดบัง
เออ
มันต้องมานั่งแบบปิดบังคนดูอะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวเร่ง
ตอนนี้เต็มที่นะเต็มที่นะบอลเต็มที่
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
ได้ครับ
สู้เขา
นะครับ
นะครับแฟนๆกระต่ายของเรานะครับก็อย่าลืมต้อนรับน้องด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูนะครับให้กำลังใจน้องเยอะเนาะอยาก
ก็
support น้องยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ
สุดท้ายเราให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ฝากตัวกับแฟนคลับ EA หน่อยครับผม
ก็ฝากตัวด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่ก็ต้อนรับผมน่ารักๆนะครับ
เออ
<laughs> น่ารักน่ารักโอเคครับผม ไงขอบคุณบอลมากนะครับผมไงเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่คร
ครับ
ครับ
ับ
ครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube eArena ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ